อันนี้จะผัดถั่วงอกใส่หมูนะ รสชาติด้วยรสดี อูมามิ น้ำมันหอย เสร็จแล้วก็ผัดถั่วงอก
เมนูง่ายๆผัดถั่วงอกใส่หมูสามชั้นเรียบร้อยแล้วจ้า
มีขิงมีรากผักชีกระเทียมหมูสามชั้น กุ้งนะคะแล้วก็ต่างๆ ผักขิงค่ะกระเทียมรากผักชี หมู แล้วก็ใส่กุ้งลงไปเรียงเลย เสร็จแล้วปิดฝา วุ้นเส้นเราสุกแล้วเราใส่ขนมปังหมูนะคะอยู่ที่ใต้ลงเลย แล้วก็ปิดฝาไว้ สุกเรียบร้อยจ้ากุ้งอบวุ้นเส้นกุ้งอบวุ้นเส้นกระทะใหญ่ๆเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพ้อกันอีกแล้วครับ ช่องหนึ่งนก
นกพากินแซ่บ
พากินแซ่บครับพี่น้องครับมื้อนี้เมนู
กุ้งอบวุ้นเส้นนะ
กุ้ง อบวุ้นเส้นจานใหญ่ๆครับพี่น้องครับ
จานใหญ่ๆเลยอันนี้แกงหมู ฮังเลนะคะ
เนี่ยแล้วก็ผัดถั่วงอกครับใส่หมู
ผัดถั่วงอก หมูใส่หมูสามชั้นนะคะ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะคะ
<laughs> น้ำจิ้มซีฟู้ดครับมาครับพี่น้องครับ กินข้าวนำกันครับโอ้
มาค่ะทานข้าวเช้ากัน
ย มื้อนี้ใส่ข้าวเจ้าครับพี่น้องครับเสียงกำลังกลับคืนมาแล้ว <laughs> เป็น เกือบอาทิตย์ครับพี่น้องครับ โอ้ย นี่ใส่ ผัดถั่วงอกก่อน ใส่คำใหญ่ๆโลด มาครับพี่น้องครับ อีกเมนูหนึ่งครับอันนี้กุ้งอบเกลือ กุ้งอบเกลือเพิ่นบ่ได้บอก
<laughs>
เมนู ประจำบ้านก็ว่าได้ครับพี่น้องครับกินหลาย <laughs> กินบ่อย
เมนูนี้กินบ่อย
แล้วก็สิมีอีก เมนูหนึ่ง อะไรนะ แกงส้มแป๊ะซะครับ
แกงส้มแปะซะ
อ๋อสับที่แบบอยู่ไหม
เมนูที่กินบ่อยที่สุดนะคะก็จะสั่ง
อบใส่หมูสาม ใส่หมูสามชั้นใส่ขิงหลายๆครับพี่น้องผมมักกินขิง บอกให้แม่บ้านใส่ขิงหลายๆ กินเล่นก็ได้ครับพี่น้อง อร่อย ลองกุ้งอบเกลือเพิ่นเบิ่ง อยากกินกุ้งอบเกลือเอา กินก็กินตัวเนาะ
มันไม่ได้เค็ม
นี่ ครับ ใส่ครับน้ำจิ้มซีฟู้ด กด อยากครับ ถั่วงอกก็แซ่บนะ <coughs> บ่แม่นบ่แซ่บนะ ผัดถั่วงอกก็แซ่บคือกันครับพี่น้อง มากินแกงฮังเล อันนี้เฮ็ดเองครับคือกัน
ทำใส่ช่องฟรีซไว้
แกงฮังเลครับ ช่วงนี้โควิดกำลังกลับมาครับพี่น้องครับ ดูแลสุขภาพด้วยครับ กลับมาอีกแล้วโควิด ทั้งไข้หวัดใหญ่ทั้งโควิด โอ้ใส่กันเลย อันตราย
รอบนี้เป็นและอันตรายมาก
โซ่ งอก
จิ้มซีฟู้ด
วุ้นเส้นครับ อันนี้ผมจะใส่หมูสามชั้นปกติจะใส่มันหมูเนาะ เอวหมู อันนี้ผมใส่หมูสามชั้นครับพี่น้องครับ แกงฮังเล <coughs> แกงฮังเลกับใส่ขิง
ใส่ถั่ว
ใส่ถั่วครับ
ทำใช้เวลานานนะถ้าทำแกงฮังเลเนี่ย ใช้เวลานาน
มันจะออกคล้ายๆกับมัสมั่น คล้ายๆกัน แซ่บ แซ่บ
ขนาดตุ๋นนานยังไม่
พี่ว่ามันพอดีเลยนะ ไม่ได้เหนียวเด้ นี่ว่าพอดีกิน อร่อยดีมันได้เคี้ยวนิดนึง ถ้ามันเละมันก็ไม่แซ่บแล้ว แซ่บครับพี่น้องครับ <laughs> เรียบร้อยครับพี่น้องครับ
มื้อนี้นะคะ กุ้งอบวุ้นเส้น แล้วก็ผัดถั่วงอกนะคะแกง
ครับ ฮังเล
ฮังเลเนาะ
ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับ
ดีค่ะ